กินดี โอ้ ของหนักวะ มาแล้วสวัสดีครับพี่น้องป้องปายทุกคน อรุณเบิกฟ้า นกกาโบยบินครับพี่น้อง บาตลาชาแนลมาคือเก่าแล้วครับพี่น้อง ผลของการกินน้ำบักเป้าและไข่ลวกครับพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง บำรุงอีกแล้วพี่น้องนี่ตื่นเช้ามาบำรุงด้วยไข่แล้วพี่น้อง บำรุงด้วยไข่ทั้งกาแฟทั้งกล้วยโอ้บักพร้าวนี่แหละโอ้แม่บักพร้าวนี่แหละครับพี่น้อง โอ้ เอาใส่กาแฟพี่น้องเช้าดีโอ้ ป่าเลี้ยงเลี้ยงพี่น้อง เพิ่งบรรยากาศพี่น้องเออ โอ้ ว่าเวลาคนกู โอ้พี่น้องเอ้ยตายตายตาย โอ้ โอ้นางคำรอหัวสะอุกสะอุ้ยไปน้องกลับมา โอ้ บาตลาตั้งกี่หูกี่ตามื้อเนี่ยอืมงานกะทิไปเฮ็ดจ่ายกะตายแล้วพี่น้องโอ้ย มันดีคักจังว่า พี่น้องเอ้ยว่าต้องถามข่าวถามข่าวพุ่นอ่ะโอ้ เนาะ ตั้งไข่ลวกเนาะพี่น้อง ลองดูนี่โอ้ ไข่ลวกไข่ลวกพี่น้องไข่ลวกโอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อนเราจะเที่ยวอย่างนี้ปะ โอ้โอ้โอ้ อืม มาแต่เช้าเดี๋ยวว่าแม่นไม่อย่างเด้พี่น้องมาบอกข่าวบอกก้าวว่าบ่าว ยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็มาถามข่าวถามข่าวพี่น้องนะครับพี่น้องเออเป็นยังไงฝันดีวะมื้อนี้เป็นยังไงมื้อ ดวงของเขานั่นแหละพี่น้องมื้อนี้วันของเขาแล้ววันที่รอคอยบ่าวตะลาฝืนร่างกายมาวันที่รอคอยนี่มื้อนี้รวยนะครับมื้อนี้สิบหก สิบหก กุมภาพันธ์วันนี้บ่าวทลาชิรวย พี่น้องซื้อลอตเตอรี่เกิดมาทีเดียวครับพี่น้อง ซื้อลอตเตอรี่ทีเดียวเลยครับพี่น้องเจ็ดร้อยบาทครับพี่น้องลงทุนครับได้ลอตเตอรี่สองสองครับพี่น้อง ห้าแปดเต็มแม่พี่น้อง คือหาซื้อบ่ได้ครับพี่น้อง โอ้ยปากเฝ้าหมดพี่น้องเอ้ย เอา ส่วนตำมวนกับข้าวก่อนกาแฟด้วยพี่น้องกินกาแฟกัน โอ้ยทั้งกล้วยพี่น้องเลย บำรุงทั้งกล้วยทั้งอย่างโอ้ตื่นเช้าขึ้นบ้านเขาจัดแจงให้เลยพี่น้อง <laughs> โอ้ เดี๋ยวว่ากินอย่างนี้แหละพี่น้องมื้อน่ะ บาวคำบาวอัน ทลาชาแนลนางคำรอจัดไง อืม เนี่ยพี่น้อง ฮักเดือดเกินน้ำบักพร้าวเนี่ยพี่น้อง เอาขึ้นมาพี่น้องต้องบำรุงร่างกายเจ้าของเด้อย่างขี้ได้ต้องกินอาหารเช้าเด้อพี่น้องเด้อเอาผู้เฒ่าผู้แก่ ผู้หนุ่มผู้สาว ซุมื้อนี้บ่ค่อยกินข้าวเช้าลุกขึ้นไปกับปัวปลาไปเด้อเด้ออย่าลืมอาหารเช้าเด้อพี่น้องเด้อ อ่ามากินไข่ลวกแล้วพี่น้องมาเนี่ย ไข่ลวกเด้อมาเนี่ย ได้เวลาของเบ้าคาร่าเลยเด้ ว้ายนี่ล่ะพี่น้อง บ่าวทลา Channel เมื่อมีศึก อืม ศึกนี่มันใหญ่หลวงเขาก็ต้องหาวิธี หาวิธีพี่น้อง อืม เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเป็นยังไงครับบู๊ย นี่ล่ะพี่น้อง บัวบะเลยล่ะครับพี่น้อง พริกไทยเข้าไปอีกอืม นี่เลยอ่ะแก้เลยล่ะพี่น้อง กินได้แบบนี้คือบ่าวทลานี่บอกรับรองฟื้นเลยครับ น้ำมะพร้าวเอาน้ำมะพร้าวแล้วครับ <laughs> บ่าวท่าบ้านพี่นกเอ้ย <laughs> จัดให้ในเด้อคุณนายเอ้ย <laughs> พวกผู้เจ้าเนี่ยพวกผู้หญิงอ่ะดูแลผัวในเด้อพี่น้องเอ้ยเนี่ยโอ้ยพี่น้อง อืม คักๆเลย คักๆคักๆคักๆนะ เบิ่งไกลๆเด้อพี่น้องเด้อบ่าวทลาใส่เลยเด้อ เอา นี่ ตบตูดด้วยกาแฟพี่น้อง โอ้ย น้ำกับกล้วยเข้าไปครับพี่น้อง ฟ้ามันเหลืองครับสี เป็นสีอุ้มหุ้มอุ้มหุ้มพี่น้อง ฝันกันยังมาเปลี่ยนนี่พี่น้องฟ้าไม่เปลี่ยนเขาให้พี่น้องฟังเนี่ย โอ้ยชีวิตชีวามันเนี่ย ต้นไม้ต้นชมก็ดีดี มันบรรยากาศมันนี่พี่น้อง อารมณ์ดีเหลือเกินพี่น้อง ผู้ใดถามครับว่าบ้าเป็นไงนี่แหละครับบ้าละแต่ว่าเบื่อเตียนเบื่อนี่แหละ ชีวิตยังรอด ชีวิตตนผู้ใดก็ อย่าเข้าข้างแต่นางคำบอกเด้อเข้าข้างว่าแต่ละเด้อบ้าแต่ละเด้อเป็นผู้กระทำนี่มันน้อง เออเออเป็นยังไง ขนมปังเลยพี่น้องเนาะเนี่ย ใส่ลูกเกดวันนี้พี่น้องโอ้ยเบิ่งนางคำรอจัดให้แต่เช้าเช้านี่เป็นตาฮักเป็นตาแพงอีพี่น้อง อืม อืม ม่ำข้าว มะพร้าว คือเลย อืม จำได้ครับมื้อดีครับมื้อ อืม เพื่อว่าบาของเราดาวตอนนั้นของเราอะไร จมน้ำของเราอะไรอืม อืม ครับ กินไข่ เจ้า เจ้าเย็น ไข่ลวก ผู้เฒ่ากับผู้เฒ่าเลยพี่น้อง ถือบาสลาชั้นเหนียวเข้าไป ไปพี่น้อง ทุกผู้ทุกคน ที่ติดตามบาสลาหรือเบิงบาสลาเนี่ยครับ มีดวงเฮงๆเลยมื้อนี้เด้อ พ้อกัน หลังสี่โมงเย็นเนี่ย มาแล้วครับเฮ้ยตื่มด้วย เชียร์อืม บ่าวทลาเนี่ยได้รางวัลไงเนี่ยบ่าวทลาขี่รถเลาะไปเลย พี่น้องแปดสิบ สองคนนี่ขี่ไปหาบรรทุกคนเลยครับพี่น้อง นี่ไปหาซื้อหม่องซื้อบอลเลยครับ เจอเงินไปให้พร้อม ผมมันกี่คุยเลยพี่น้องขอให้มันได้ ให้มันปังเถอะนะ อืม โอ้ยมื้อนี้มันโลกมันโสภาอีหลีเด้อพี่น้องมื้อนี้ โลกมันโสภาอีหลีมันมันมันมีชีวิตชีวาไหมพี่น้องมื้อนี้มัน มันเป็นบ่ไข่หรือเป็นน้ำมะพร้าวโอ้โห แต่ว่านางคำเลาะบ่บ่ได้ไปแจ้งความนะครับนางคำเลาะว่า พอแล้ว บ่ต้องไปแจ้งความมากหลาย นางคำเลาะว่าบ่บ่ได้ว่าสถานนะครับว่า มันต้องดึกอีกพี่น้องมันต้องดึกอีก มันต้องดึกอีกอืม เอาพี่น้องป้องไป บ่ได้ยายฟัง คุณน้องเป็นที่เป็นการเฮ็ดงานแล้วเนาะอืมเจ้านี่ ขอให้เฮ็ดงานมีความสุขทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ทุกคลิป ทุกตอนที่บาสลานะครับเฮ็ดให้พี่น้องในการรับชมวิจารณญาณเลยครับเด้อจักรยานเบิ่งไง <laughs> คำใดคำบอกคำจาคำใด ที่บ่าวสลาบอกไปแล้วบ่เข้าหูเข้าตาก็ขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ขอให้พี่น้อง ถูกหวยรางวัลใหญ่ๆเด้อเด้อพี่น้องเด้อบ่าวสลาอยากได้คือกันนะครับขอให้พี่น้องมีโชคมีชัยสุขทุกคนนะครับไปแล้วครับพี่น้องครับสวัสดีครับ